สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง ที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับ บารมีของท่านไม่ธรรมดา ตอนที่ท่านมีชีวิตนะครับไม่โดนกิจนิมนต์ไม่เว้นแต่ละวัน จุดเทียนชัยดับเทียนชัยทั่วประเทศนะครับถือว่าท่านสุดยอดนะครับ วันนี้ตัวกับผมได้นำวัตถุมงคลดีๆของท่านนะครับรุ่นดีโรจน์เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับทางวัดจัดสร้างเองหลวงปู่ท่านเองได้เป็นคนออกแบบนะครับ ซึ่งถอดแบบมาจากหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมือง พระเกจิอาจารย์ดังยุคเก่า และก็หลวงปู่ตั้งชื่อรุ่นดีโรจน์นะครับ หลวงปู่ได้ท่าเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นอย่างดีฮะให้เหมาะสมกับชื่อรุ่นนะครับนะครับถึงเป็นเหรียญรูปไข่นะครับขนาดกำลังพอดีนะครับ เด็กหรือว่าผู้หญิงห้อยได้นะครับกำลังสวยเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์ท่านนะครับตั้งชื่อรุ่นดีโรจน์นะครับ ถือว่าออกแบบได้งดงามนะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดีเหรียญดังเหรียญมีประสบการณ์นะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้นำไปบูชาติดเนื้อติดตัวกันต่างเล่าขานว่าครบเครื่องนะครับ วันนี้ตัวของผมก็ถือว่าโชคดีนะครับได้นำมาเผยแผ่ศึกษาแบ่งปันวัตถุมงคลของท่านนะครับหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับท่านใดนะครับที่มีความสนอกสนใจ อยากได้วัตถุมงคลดีๆของท่านไปบูชาสักรุ่นหนึ่งนะครับ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับแบ่งปันกันบูชารุ่นดีโรจน์นะครับนะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลของทางวัดกุดชมพูที่ได้รับความนิยมนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องทาง YouTube สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับท่านใดนะครับยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามกันได้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับตัวกับผมก็จะนำพระเครื่องวัตถุมงคลมาลงเรื่อยๆท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับขอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ